ครับขบวนรถจะลงเทียบนะครับในรางที่1นะครับเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่257เส้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกครับผู้โดยสารที่เดินทางไปในเส้นทางกาญจนบุรีน้ำตกนะครับ โดยสิ่งของและสัมภาระรอการโดยสารในชานชาลาที่1ครับ Attention please, the coming train at platform 1. This train number 257 from Thonburi Station to Kanchanaburi Station. Thank you. ผู้โดยสารนะครับกรุณาใช้คันที่2 3 4นะครับทางตอนท้ายครับคันที่1เป็นตู้สำรองหมู่คณะที่ขึ้นระหว่างทางที่สถานีกาญจนบุรีนะครับท่านใดที่เดินทางเลยกว่าสถานีกาญจนบุรีนะครับ ให้ใช้คันที่2 3 4คันถัดไปครับคันที่1เป็นตู้สำรองคณะขึ้นที่สถานีกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ ผู้โดยสารที่เดินทางเลยกว่ากาญจนบุรีให้ใช้คันที่2ที่3ที่4นะครับทางตอนท้าย และขณะที่ขบวนรถลงเทียบอย่าเพิ่งลงนะครับให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับให้ขบวนรถหยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นใช้การโดยสาร ขบวนรถที่กำลังลงเทียบขณะนี้เป็นขบวนรถธนบุรีน้ำตกครับ ท่านโดยสารจะเดินทางไปลงที่สถานีท่าเรือน้อยกาญจนบุรีสะพานควายใหญ่วังเค็มท่ากิเลนสะพานท่ากระแสวังโพเกาะมหามงคล ปลายทางสถานีน้ำตก รวมสิ่งของสัมภาระให้ขึ้นใช้การโดยสารในชานชาลาที่1นะครับ ผู้โดยสารทั่วไปนะครับให้ใช้คันถัดไปคันที่2 3 4นะครับคันที่1เป็นตู้สำรองคณะนักเรียนขึ้นระหว่างทางที่สถานี กาญจนบุรีครับผู้โดยสารครับให้ขบวนรถหยุดนิ่งก่อนครับ ระวังรถกระทบครับ ครับผู้โดยสารที่ใช้การโดยสารได้ครับ
Can.
ขบวนรถที่เกิดขึ้นในเวลาที่ขณะนี้เป็นขบวนรถธนบุรีน้ำตกครับเดินทางในเส้นทางกาญจนบุรีปลายทางน้ำตกครับรปภฝากป้ายหน้ารถด้วยรปภ